สวัสดีวันแม่นะครับนะวันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับนี่ นะฮะวันที่ 12 สิงหานะฮะก็ขอให้นะครับคนที่ติดตาม Bankr Trader นะครับ 2023 นะครับนะ มีความสุขนะแล้วก็นะฮะอย่าลืมกราบไหว้แม่ด้วยนะครับนะใครที่ขออะไรนะครับก็ขอให้สมหวังในปีนี้นะครับนะใครที่กำลังจะเดินเส้นทางเทรดนะก็ขอให้สมหวังนะทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ได้สมหวังตามที่เรานะหวังไว้ให้รางวัลกับตัวเองนะครับแล้วก็ให้รางวัลกับครอบครัวด้วยนะครับนะใครที่มือใหม่นะครับก็อยากจะให้ศึกษาดีๆนะครับนะ Bankr Trader 2023 ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับนะใครที่ดูอยู่แล้วเป็นนักเรียนรุ่นนะครับนะก็อย่าลืมนะครับส่งการบ้านให้กับ Bankr Trader 2023 ด้วยนะครับอาจารย์ตามแล้วนะครับอาจารย์ตามการบ้านแล้วนะครับผมวันนี้ขออนุญาตนะครับ อยู่กับครอบครัวแล้วก็มีความสุขกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะมา ให้ดูนะครับว่าเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นยังไงนะครับนะ นี่ นะฮะ นี่นะครับนะนี่นะครับพร้อมหน้าพร้อมตานะครับนี่นะฮะตอนนี้ก็ นี่นะฮะทุกคนนะครับ นะฮะนี่แม่สวย นี่นะครับแม่ผมนะครับนะโอเคเดี๋ยว Bankr Trader 2023 นะครับจะมาอัปเดตและลงคลิปให้บ่อยๆนะครับนะในด้านการลงทุนฝากติดตามด้วยครับ
จูโดน้อยนั่งไหนแล้วเนี่ย